ก็วันนี้มาอัปเดตไป Weekly Soft Com นะคะตัว ภาพของการเปลี่ยนแปลงของราคาในกลุ่มของ Soft Commodity ในรอบนี้เนี่ยตัวที่อาจจะเด่นหน่อยนะคะก็จะมีเรื่องของไก่ในประเทศนะคะแล้วก็จะมีหมูนะคะที่เวียดนามนะคะราคาไก่ในประเทศเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะทำให้ตอนนี้เนี่ยมาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดบาทต่อกิโลนะคะ ผลกระทบมาจากเรื่องของปริมาณแล้วก็น้ำหนัก ตัวไก่นะคะที่ลดลงในขณะที่ฝั่งของ demand เองเนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นนะคะในช่วงที่มีการบริโภคค่อนข้างสูงในช่วงปลายปีรวมไปถึง demand จากตลาดส่งออกนะคะที่ยังค่อนข้างดีนะคะเมื่อเทียบกับ โดยปกติแล้วไตรมาสสี่เนี่ยจะเป็นช่วงที่ off peak season แล้วนะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างสักหน่อยนะคะ demand ในในในฝั่งของการส่งออกยังไปในทิศทางค่อนข้างค่อนข้างบวกนะคะ ในขณะที่ตลาด ราคาหมูในประเทศนะคะทรงตัวอยู่ที่เจ็ดสิบบาทต่อกิโลนะคะ เป็นการสะท้อนภาพของ supply ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะในขณะที่ฝั่งของ demand เองเนี่ยค่อนข้างทรงตัวนะคะส่วนราคาหมูในเวียดนามเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพันแปดร้อย ดองต่อกิโลนะคะ ในสถานการณ์การเลี้ยงสุกรในเวียดนามยังคงได้รับผลกระทบจากโรคระบาดนะคะซึ่งมันก็เริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะจากที่ที่นู่นเนี่ยมีการใช้ วัคซีนด้วยนะคะก็ยังเป็น ช่วงที่นอกจากนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่โรคระบาดก็มี active มากขึ้นนะคะในช่วงฤดูที่อากาศค่อนข้างเย็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ supply เนี่ยชะลอลงไปนะคะในขณะที่ demand เนี่ย ช่วงปลายปีคล้ายกันนะคะจะมีการความต้องการเพิ่มขึ้นนะคะราคาก็เลยมีการขยับตัวอย่างที่เรียนนะคะในขณะที่ตลาดที่จีนเนี่ยปรับตัวค่อนข้างน้อยนะคะลดลงประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ด หยวนต่อกิโลนะคะสถานการณ์ที่นั่นยังคงเป็นภาพของที่ supply ยังค่อนข้างเยอะอยู่นะคะแล้วก็ในขณะที่ demand ก็มีการฟื้นตัวได้นะคะแต่ยังไม่สามารถ cover หรือว่ายังไม่มากไปกว่าภาพของ supply ที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ โดย เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของตลาด livestock นะคะโดยรวมเนี่ยราคาไก่ที่ปรับดีขึ้นน่าจะส่งผลบวกกับ จี เอฟ พี ที นะคะซึ่งเป็น pure play สำหรับตลาด ไก่โดยเฉพาะตลาดส่งออกนะคะที่มีการส่งออกไปตลาดหลักๆอย่างยุโรปแล้วก็จีนนะคะที่ ยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็รวมไปถึงจีนนะคะสองตลาดที่ active ขึ้นนะคะจะมีที่จีนแล้วก็ที่เวียดนามที่ขอโทษค่ะจีนแล้วก็ญี่ปุ่นที่ เป็นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงนี้นะคะส่วนฝั่งของราคาสุกรเนี่ยที่ดีขึ้นในฝั่งของเวียดนามก็คงเป็นบวกกับ operation ในต่างประเทศสำหรับ ซี พี เอฟ เป็นหลักนะคะ ราคา livestock ราคา feed นะคะสำหรับสำหรับสัตว์ ปศุสัตว์เนี่ย ทิศทางยังเป็นไปในคล้ายๆกับช่วงที่ผ่านมาก็คือ ราคากากถั่วเหลืองนำเข้ายังเป็นการปรับตัวลดลงอยู่อีก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
มาอยู่ที่ตอนนี้ สิบเจ็ดจุดห้าห้า บาทต่อกิโล แต่ราคาข้าวโพดเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงปลายฤดูการเก็บเกี่ยวของข้าวโพดในประเทศมากๆแล้วนะคะมีการขยับขึ้นไป หกเปอร์เซ็นต์ นะคะมาอยู่ที่ สิบเอ็ด ประมาณ สอง บาทต่อกิโลนะคะ สิบเอ็ดจุดสอง บาทต่อกิโลแต่จริงๆประเด็นนี้เราอาจจะไม่ได้กังวลมากนักนะคะเพราะว่า เดี๋ยวช่วงต้นปีนะคะที่ทาง รัฐบาลมีการอนุมัติให้มีการนำเข้าข้าวโพดจากต่างประเทศเข้ามาได้เนี่ย ก็น่าจะทำให้ราคาเนี่ยมีการซอฟต์ตัวลงนะคะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้มองว่าราคาจะขยับไปมากกว่านี้มากนักนะคะเพราะฉะนั้นถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ย ราคาของ raw material สำหรับ อาหารสัตว์เนี่ยยังคงเป็นบวกนะคะกับผู้ผลิต แล้วก็ผู้เลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์อยู่นะคะน่าจะยังทำให้ภาพของความสามารถในการทำกำไรในปีปีหน้าเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะถ้าดูราคากากถั่วเหลืองถั่วเหลืองในต่างประเทศนะคะในตลาด ซีบอร์ดเองเนี่ยทิศทางยังเป็น sideway down นะคะด้วย outlook ของ outlook ของ output นะคะของบราซิลเนี่ยที่เป็นผู้ผลิตหลักเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยยังค่อนข้างอยู่ในระดับปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ output ในปีหน้ายังเป็นการคาดการณ์ว่าจะมีออกมาค่อนข้างมากนะคะในในในระยะสั้นเนี่ยยังมีประเด็นเรื่องของความไม่แน่นอนของนโยบายเอ่อเชื้อเพลิงในส่วนของ biofuel ของที่ ยู เอส ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะสะท้อนมาถึง demand ในฝั่งของน้ำมันถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วเหลืองตามลำดับนะคะซึ่ง สถานการณ์นี้อาจจะต้องรอภาพความชัดเจนมากขึ้นจากนโยบายของทางสหรัฐนะคะอันนี้ก็ โดยรวมๆแล้วน่าจะยังทำให้ ทิศทางต้นทุนของการเลี้ยงสุกรนะคะแล้วก็ไก่เนี่ยยังยังอยู่ในทิศทางที่สอดคล้องกับที่เราประเมินไว้นะคะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราน่าจะยังเห็นเอ่อ
ครับ
earning ของไตรมาสสี่สำหรับกลุ่ม Livestock เนี่ยอยู่ในทิศทางที่เอ่ออาจจะซอฟต์ลงนะคะเมื่อเทียบกับช่วง High Season ในช่วงไตรมาสสามนะคะแต่ว่าน่าจะยังเห็นการเติบโตที่ชัดเจนในในเชิงของ Year on Year ได้อยู่ค่ะ
อืมพี่ทิพย์ผมถามนิดนึงครับ คือ เมื่อเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเทียบระหว่างกากถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็คือมันมี raw mat หลักๆ ก็คือมีข้าวโพดมีกากถั่วเหลืองเนี่ยไอ้บริษัท listed ของบ้านเราที่มันใช้พวกนี้เป็น raw mat เนี่ยมันใช้สัดส่วนไหนเยอะกว่ากันครับพี่
ค่ะถ้าถ้าบอม ถ้าถ้าถ้า <coughs> ขอโทษค่ะ ถ้าเทียบกับถ้าพูดในเชิงปริมาณเนี่ย
อืม
ข้าวโพดจะใช้มากกว่า กากถั่วเหลืองสองเท่า แต่ถ้าเราดูในเชิงของราคาเนี่ย ก็จะเห็นว่าราคากับราคาของกากถั่วเหลืองกับราคาของข้าวโพดเนี่ยก็เกือบเกือบสองเท่าเหมือนกัน โดยสรุปก็คือว่า value มันอะพอๆกัน
อ๋อ ที่ เยอะ อืม
บางช่วงข้าวโพดอาจจะสูงหน่อยในช่วงนี้ราคาข้าวโพดจะจะแพงนิดนึงก็ ratio มันก็จะขยับนิดหน่อยในช่วงนี้กากถั่วเหลืองถูกลงก็อาจจะต่ำกว่าครึ่งนิดหน่อยนะคะแต่ว่าด้วย volume และราคาเนี่ยที่มันค่อนข้าง balance ทำให้ ต้นทุนระหว่างสอง สอง สอง raw mat เนี้ยใกล้เคียงกันค่ะบอก
อืมครับพี่พี่จิ๊บครับในฝั่งของตัว ซี พี เอฟ เนี่ยโอเคมันก็ปีนี้ถือว่า perform ค่อนข้างดีนะนะครับตาม earnings ของเขาเขาก็ออกมาดีนะครับแต่ว่าผมขอมา point out ที่ตัว จี เอฟ พี ที ดีกว่าพี่คือต้องบอกว่าราคาหุ้นมันลงมาจน พี อี ตอนนี้มันถ้านับในแง่ของกำไรปีหน้าที่ทำไว้ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านนะ พี อี ตอนนี้มันลงมาเหลือแบบ เจ็ดแปด เท่าอ่ะพี่
ค่ะ
คือถือว่ามันลงมาเอ่อค่อนข้างแรงนะครับทีเนี้ยผมก็เลยมานั่งดูในเชิงกลยุทธ์นะครับเพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยคือในฝั่งของตัว
อืม
เอ่อ จี เอฟ พี ที เนี่ยเขามีส่งออกไปที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะสัดส่วนหลักของลูกค้าส่งออกเขาก็คือญี่ปุ่นค่ะ
อ่า ครับซึ่งทีเนี้ยผมกำลังจะมานั่งดู ภาพใหญ่ก่อนว่าเฮ้ย demand ของญี่ปุ่นเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะ solid นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยคือจริงๆผมก็ปูทางมาก่อนนะเพราะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเหมือนแบบเพื่อนๆผมเพื่อนๆผมเนี่ยไอช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันไปไปอยู่สองที่คือไม่เซี่ยงไฮ้ก็ญี่ปุ่นเนี่ยแต่มันไปแบบเยอะผิดปกติจนผมก็ไปนั่งดูว่าอ้าวเฮ้ยแล้วธีมเนี้ยนะครับเมื่อเราคิดของเราขึ้นมาเองเนี่ยประเทศอื่นมาในประเทศในเชิงของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันรับนักท่องเที่ยวเยอะด้วยไหมนะเพราะว่าเรากำลังจะดูเรื่องของ
อืม ค่ะ
demand ของ consumption ในประเทศเพราะว่ามันโตกันหมดนะปรากฏว่าผมอ่านจากตัวเลขของ จี เอ็น ที โอ นะครับซึ่งย่อมาจาก Japan National Tourist Organization หรือว่าท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเหมือนกันกับกับการท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ย เพิ่งมีการรายงานออกมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่า
อืม
สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวประเทศนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำระดับ record high นะครับโดยเฉพาะในเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยเดือนเดียวนะครับ สามจุดสอง ล้านคนบวกขึ้นมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อเทียบกับช่วงเวลาของในปี สองพันสิบเก้า นะครับและตอนนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์กันไว้ว่า สิบเอ็ด มันสองสี่เนี่ยนะครับก็จบไปที่สามสิบ จบไปที่ สามสิบสามจุดสี่ ล้านคนแล้วแล้วก็คาดการณ์ว่าธันวาคมเดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับจะทำให้ทั้งปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำระดับ Record High ที่ สามสิบเก้า ล้านคนซึ่งเป็นปีแรกที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นมากกว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศไทยแล้วนะครับ ปีนี้ของเราเนี่ยจบประมาณ
อืม
สามสิบหก ล้านไม่น่าเกินแต่ปีนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะจบ
ค่ะ
สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า ได้ นะครับซึ่งปีหน้าเขาก็บอกว่า
ค่ะ
outlook จะดูดีต่อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยดูว่าเฮ้ยไอ
ค่ะ
อ่า consumption ในประเทศญี่ปุ่นหรือว่า จี เอฟ พี ที ที่มีการส่งออกสินค้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนมันอาจจะได้ direct benefit จากเรื่องนี้เนี่ยพี่ทิพย์มองกับเรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่าราคาหุ้นมันก็ลงมาแรงแล้วก็ดูจาก
อืม
raw mat ก็ลงมาแรงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสในการซื้อแล้วก็ถือข้ามปีหรือเปล่าปีเพราะว่าเดี๋ยวมีเรื่องของประเด็นเรื่องบาทอ่อนด้วย
อืม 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 ค่ะ ค่อนข้างเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ ประเด็นที่เรามองจากคนรอบตัวที่มีการเดินทางไปในญี่ปุ่น ไป ไปเที่ยวท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ย มันสร้าง demand ในแง่ของ เอ่อ การ การบริโภคในประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างแน่นอนนะคะ แล้วก็ไก่เองเนี่ย เอ่อ ก็เป็นสินค้าหลักสินค้าหนึ่งที่ ที่ญี่ปุ่นมีการนำเข้าไปค่อนข้างมากนะคะ เอ่อ จี เอฟ พี ที เองเป็นคนหนึ่งที่ export ไปตลาดญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าดูสัดส่วนเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งในสี่ ของ เอ่อ ภาพการส่งออกของเขาทั้งหมดนะคะ ส่วนที่เหลือ หนึ่งในสี่ เป็น ยู เค ยุโรป แล้วก็อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปจีนนะคะ ก็ถ้ารวม
อืม
สอง ประเทศที่ ที่บอมพูดถึงว่าเป็น destination ของคนไทยไปเนี่ย รวมไปก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกของ ของ จี เอฟ พี ที ละนะคะซึ่งจากที่เรามีการพูดคุยกับทางบริษัทเนี่ย
อืม
ทั้ง สอง destination นี้เนี่ยก็ดูค่อนข้าง active มากขึ้นในเชิงของ volume ส่งออกในตลาดในช่วงไตรมาสสี่นะคะ ถามว่า เอ๊ะ แล้ว แล้วเห็นด้วยไหมในแง่ของ valuation ปัจจุบันนะคะ มองไปการถือข้ามปี เราก็มองค่อนข้างเห็นด้วย แล้วก็มองเป็นบวกเหตุผล เพราะว่าคือจริงๆเนี่ยในช่วงก่อนหน้าถ้าย้อนความไปในช่วง สอง เดือนแรกของไตรมาสสี่เนี่ย ราคาไก่ค่อนข้างปรับตัวลดลงค่อนข้างเร็วนะคะ อาจจะเป็นด้วยเรื่อง
อืม
supply ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ช่วงฤดูกาล การเทศกาลกินเจนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแล้วอันเนี้ยกระทบทั้งในส่วนของราคาในประเทศ ราคาที่เป็นไก่เป็น แล้วก็ราคาส่วนของ by product ที่ลดลงไปค่อนข้างลึก แต่ว่าพออัปเดตในช่วงเดือนธันวาเนี่ย ทั้งราคาไก่ในประเทศและราคา by product เนี่ยฟื้นตัวได้ดีนะคะ ก็ปรับขึ้นมา ประมาณเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ ราคาในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แนวโน้มดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็ประกอบกับตลาดส่งออกที่เป็นตลาดหลักของ จี เอฟ พี ที เนี่ยก็ มี demand ที่เข้ามาดีใช่
เริ่มมีนะครับเข้ามา
แล้วก็สุดท้ายก็คือ valuation ก็ ค่อนข้างต่ำนะคะ ดูแล้วค่อนข้างมี downside ค่อนข้างจำกัด แล้วก็มีโอกาสที่จะมี upside สำหรับ การตอบรับ earning ที่ ที่จะประกาศออกมาในช่วงไตรมาสสี่และไตรมาสหนึ่งของปีหน้าค่ะ
ใช่ครับโหว่าผมเห็นแบบ พี อี ลงมาแบบโอ้โหหกเท่าเจ็ดเท่าแบบนี้นะครับพี่ทิพย์ผมถามนิดนึงครับเอ่อพี่ทิพย์อ่าแชร์ความรู้กับคุณนิดนึงคือโอเคตอนนี้เราเรามีเรื่องของเอ่อดอลลาร์บาทนะครับกับเยนที่ตอนนี้ก็แบบโอ้ ศูนย์จุดสอง ต้นๆแล้วเนี่ย เอ่อเน็ตออกมาแล้วเนี่ย
อืม
จี เอฟ พี ที เขาเขาโปรขาไหนครับพี่แล้วก็เขาในในแง่ของตัว พี แอนด์ แอล เนี่ยเขาในเรื่องของตัวค่าเงินเนี่ยเขาเหวี่ยงยังไงบ้างครับ
ค่ะ อันที่หนึ่ง transaction ของการส่งออกของเขาเนี่ย based on ยู เอส dollar เป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้น impact ของ
อือฮึ
ยู เอส ของเยนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลกับเขามาก เพียงแต่ว่า
โอเค
มันอาจจะเกิดการ negotiate ในแง่ของราคาบ้าง แต่ว่าถ้าถ้าถามว่าราคาการส่งออกของของไปตลาดญี่ปุ่นเนี่ยปกติเป็นตลาดที่ค่อนข้างพรีเมียมอยู่แล้วนะคะ เป็นเป็นเป็น เป็นตลาดที่ขายพูดง่ายๆว่าขายได้ราคามากที่สุดละกันนะคะ เป็นตลาดที่ขายได้ราคาอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าอาจจะมีการ negotiate เรื่องของราคาบ้างเนี่ย แต่ว่า profitability ยังค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆนะคะ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับตลาดในประเทศ เพราะฉะนั้นอันนี้เราค่อนข้างกังวลน้อยในประเด็นเรื่องของการขายไปตลาดญี่ปุ่นนะคะ
อืม
อันที่สอง exposure ของเขาเนี่ย ในแง่ของค่าเงินบาท against ยู เอส dollar เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจของเขาเนี่ยค่อนข้างมี natural hedge พอสมควร เพราะอะไรเพราะว่าสัดส่วนการส่งออกของเขาเนี่ย
อืม
ถ้าดูใน สัดส่วนของรายได้เนี่ยนะคะ มี direct export อยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มี indirect export อยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นเป็นส่วนที่อาจจะ relate กับการส่งออก อยู่บ้างแล้วก็ เกี่ยวกับ ยู เอส dollar อยู่บ้าง แต่ว่าในอีกอีกอีก
อืม
part หนึ่งที่มาช่วย balance ก็คือการนำเข้า raw material นะคะ raw material ที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่ก็คือมีข้าวโพดแล้วก็กากถั่วเหลือง ตัวกากถั่วเหลืองเนี่ยเป็นสัดส่วนที่มีการนำเข้าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมา balance กับต้นทุนแล้วเนี่ยมี exposure อยู่แค่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของของรายได้นะคะ แล้วก็ ในตรงนั้นเนี่ยเขาก็มีการทำ hedging นะคะ โดย
อ๋อโอ เค
rolling hedging อยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งของ exposure เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราลดสัดส่วนของการทำ natural hedge ไปแล้ว มีการทำ hedging กับค่าเงินในในส่วนที่ที่เหลือแล้วเนี่ยทำให้ความผันผวนของรายได้และกำไรของจี
จำกัด
เอฟ พี ที เนี่ยค่อนข้างจำกัดนะคะ
อืม โอเคได้ครับพี่ซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะสะท้อนให้เห็นภาพว่าเอ่อ core profit กับ net profit เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบดิฟกันเยอะนะคือหมายถึงว่าอ่อนก็ได้ไม่เยอะ
ความผันผวนน้อย ใช่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ครับถ้าใครอยากจะโฟกัสที่ core operation หรือว่าหลักก็ตัว จี เอฟ พี ที ก็เป็นตัวหนึ่งนะซึ่งเราก็ดูดูแล้วมองว่า downside จากเนี้ยเริ่มจำกัดนะครับก็เลยเลือกว่าเฮ้ยมาดูเป็นหุ้นมอนิเตอร์ส่งท้ายปีของเราในปีสองพันยี่สิบสี่กันนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ทิพย์มากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ